สวัสดีครับ สินค้าข้างหน้าที่อยู่หน้ากล้องตรงนี้นะฮะจะเป็นบัลลังก์แปดสิบคูณแปดสิบนะครับเป็นยี่ห้อไฮหลุยนะครับเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมอัลลอยก็จะเป็นสีดำทั้งตัวนะฮะ อ่า สีดำทั้งตัวนะฮะอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเพราะปกติก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้เราได้ถ่ายไซส์หกสิบ แปดสิบไปแล้วแล้วก็หกสิบ หกสิบไปแล้วนะฮะรอบนี้มาเป็นแปดสิบ แปดสิบนะครับลูกค้าก็สั่งมานะฮะจะได้สีดำที่เป็นแปดสิบคูณแปดสิบนะครับวิธีสวมขานะครับกดปุ่มปุ๊บแล้วก็ลูดขาบนล่างได้เลยนะ อ่าค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะแล้วเวลาจะใช้งานนะฮะเห็นตรงนี้ไหมครับ จะใช้งานจริงๆนะฮะให้อยู่ในลักษณะ อย่างนี้เพราะมันจะล็อกขา สมมุติเราล็อกแล้วใช่ไหม แล้วเราเลื่อนได้ไหมเลื่อนไม่ได้นะเพราะว่ามันล็อกขาไปด้วยเลย อ่าเลื่อนไม่ได้นะ ให้อยู่ในลักษณะพร้อมใช้งานนะครับเพราะว่าเวลาไม่พร้อมใช้งานเดี๋ยวนั่งไปเดี๋ยวมันจะรูดนะฮะมาพูดถึงบานพับตรงนี้กันบ้างนะฮะ บานพับตรงนี้นะครับมันจะเอาไว้คั่นระหว่างโต๊ะกระดานเนาะไม่ให้พับต้องค้ำไว้นะฮะ สังเกตดีๆนะต้องพับก่อนจะใช้งานนะฮะพออยู่ประมาณนี้ก็ล็อกอ่าประมาณนี้พอส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกร่มนะฮะเราเอาขาร่มใส่เข้าไปในนี้นะครับอ่าสมมติผมผมหมุนเข้าไปใช่ไหมมันจะมีขาวๆใช่ไหมนั่นนี่ อ่า เอาไว้ล็อกร่มอีกทีนึงนะฮะ ค่อนข้างเป็นรอยง่ายฮะอันนี้แจ้งให้ทราบเลยครับขาตัวนี้นะครับพกพาอยู่ที่หกสิบเซนนะฮะแล้วก็ยืดยาวสุดอยู่ที่หนึ่งเมตรสิบเซนนะฮะ ตัวล็อกขาเป็น เอ บี เอส ครับเป็นแบบทันสมัยใหม่เนาะรุ่นใหม่เนาะต้องพกเบาๆเนาะโลหะเขาก็จะไม่ได้ทำกันก็จะทำเป็น เอ บี เอส กันแทนนะฮะ ตัวนี้เนาะสมมุติเราจะเอาอุปกรณ์เสริมมาใส่ใช่ไหมฮะ สวมเข้าไปนะฮะ ไม่ต้องสวมแน่นประมาณนี้ สมมุติเราถนัดอีกนิดนึงอ่าอย่างนี้ อาจจะขยื่นเข้ามาหาใกล้ตัวเรามากขึ้นนะฮะหรือจะห่างออกไปอีกก็ได้นะค่อนข้างอิสระนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวจับแคมนะเพราะว่าตัวนี้มันเลื่อนอิสระรอบบัลลังก์เลยนะ สมมุติเราพอใจอย่างนี้เราก็อยู่อย่างนี้ก็ได้อ่าอ่าอยู่ลักษณะนี้ แต่อันนี้ยังใส่ไม่แน่นนะ อ่าเราก็เลื่อนถามว่าหลุดได้ไหมหลุดได้นะเนี่ยทำให้ดูหลุดได้แน่นอนนะตรงเนี้ย เออมันจะเหินด้วยนะเหินออกพยายามดึงให้ดีให้อย่าให้สุดนะเดี๋ยวหลุดนะฮะ โดยรวมสวยงามฮะเหมาะกับคนที่ชอบสีดำอยู่แล้วนะครับค่อนข้างคล้ายคลึงกับตัวคาร์บอนนะฮะ มองแว็บแรกก็เหมือนเลยครับแล้วก็น้ำหนักนะน้ำน้ำหนักน้ำหนักเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูอีกทีนึงนะเพราะว่าอันนี้มันใหม่มากนะอันนี้ก็คือแกะแล้วก็สวมขารีบถ่ายกันเลยนะในคลิปนี้นะครับจะได้ยินเสียงการแพ็คของด้วยนะครับเพราะว่ามีลูกค้าสั่งมาค่อนข้างหนาแน่นนะฮะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัลลังก์กันทั้งหมดนะวันนี้ส่งไปประมาณยี่สิบตัวนะฮะเนี่ยลายก็จะสวยๆอย่างนี้นะฮะ สำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อบัลลังก์แปดสิบแปดสิบตัวนี้นะฮะ อันดับแรกเลยเราจะต้องแจ้งก่อนหนึ่งเลยมีรอยแน่นอนถามว่ามีรอยเกิดจากอะไรนะฮะรอยนี้เกิดจากฟิล์มที่บนผิวหน้านะครับเมื่อวานก่อนเราได้ลอกถ่ายไว้ในมือถือนะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในวิดีโอนี้ด้วยจะได้เห็นว่าลอกมามันจะมีรอยฟิล์มนะแต่เราก็เช็ดไปบ้างแล้วบางส่วน แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันจะเป็นรอยจากการขนส่งนะฮะเหมือนเราสั่งซื้อพวกเขาเรียกว่าอะไร shelf shelf ของวางคันจากจีนเนาะมันก็จะเป็นแบบมีรอยบ้างอะ shelf ที่ใส่ของอะหิ้วหนักๆที่ตามโรงงานนะก็จะมีรอยจากการขนส่งอยู่แล้วสองอาจจะไม่ประทับใจสำหรับคนที่เห็นริ้วรอยหรือเกิดจากการขนส่งที่ไม่ใช่เรานะฮะ ก็อาจจะมีผลต่อจิตใจนะครับแนะนำไม่ให้สั่งนะครับอันนี้แนะนำเลยนะเพราะร้านเราก็จะเป็นคนที่พูดบอกตรงๆไปเลยนะครับไม่ต้องมาของได้ถึงแล้วมาว่ากันทีหลังนะก็พูดก่อนซื้อไปเลยนะครับอ่ะดูข้างในปะเนี่ย น้ำหนักผมว่าเบานะแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้นะแล้วก็ดูน้ำหนักพร้อมกันเลยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันน้ำหนักเท่าไหร่ เวลาซื้อพวกโต๊ะอลูมิเนียมหรือว่าบัลลังก์ชิงหลิวเรานะครับให้สังเกตบานพับตรงนี้นะฮะ รุ่นนี้จะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ แล้วบัลลังก์ก็จะไม่เหมือนตัวนี้ด้วยนะฮะเป็นบานพับที่ค่อนข้างออกมาแข็งแรงนะฮะ เวลามันพับนะให้สังเกตดูดีนะ เห็นอะไรไหม เพราะว่าบานพับอะมันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนนี้แล้วฮะ มันถ้าเป็นเหมือนรุ่นอื่นอะเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูว่ามันเหมือนรุ่นไอ้รุ่นไอ้รุ่นที่มันเหมือนทั่วไปเป็นยังไง มันจะเป็นบานพับอย่างนี้ติดกันแล้วก็พับเข้าหากันแต่ตรงเนี้ยมันจะพับ เห็นนะ ตัวนี้มันจะม้วนเข้าไปข้างในนะตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนแทนบานพับตรงฝั่งนี้นะครับเพื่อให้หลบนะครับหลบให้มันดูสวยงามนะครับเพราะผมว่ามันดูแข็งแรงกว่าด้วยหรือว่ามันก็อาจจะแบบออกแบบมาให้ไม่เหมือนใครนะฮะอันนี้ก็ แล้วแต่เราคิดนะฮะแต่ผมคิดว่าเขาออกแบบมาให้ไม่เหมือนใครนะครับเลยทำแบบนี้ขนาดใส่ขายังไม่เหมือนใครเลยกดปุ่ม ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะมันจะต้องบีบใช่ไหมเนี่ย อ่าอันนี้ก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ เราก็พูดในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะเพราะเราอยู่กับบัลลังก์มาก็เป็นปีนะฮะส่งมันเยอะอยู่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะจบคลิปแปดสิบแปดสิบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่คลิปแปดสิบคูณหนึ่งร้อยนะฮะเป็นไทเทเนียมเหมือนกันเลย เนาะไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะชั่งตัวบัลลังก์ไฮลุยนะครับวัสดุไทเทเนียมอัลลอยแปดสิบคูณแปดสิบนะครับ เฮ้ย ก็ไม่น่าเกลียดนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่ขายก่อนๆเนาะประมาณสิบโลครึ่งเลยนะฮะถ้าเป็นแปดสิบ แปดสิบนะอันนี้ เก้าจุดสี่ โลนะครับใช้ได้อยู่เนี่ย ถือว่าเบากว่าตัวก่อนๆเยอะเลย